สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่อีกเช่นเคยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ปีใหม่อยู่ที่หน้างานนะคะ ทดลองขับ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ ตัวใหม่ล่าสุด body สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับรถรุ่น มิวเอ็กซ์ ตัวท็อปสุดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจัดได้ว่าเป็นรุ่นมาตรฐานนะคะ มีการปรับเปลี่ยนนะคะ minor change มาใหม่ ปรับเปลี่ยนในส่วนของรูปโฉมหลายจุดมากๆเลยนะคะว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดนะคะก็รอบๆคันภายนอกภายในไปด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะลองมาดูในส่วนของไฟหน้ากันก่อนค่ะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ ดีไซน์มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ Timing Light นะคะ ตัวนี้ดีไซน์ใหม่จะมีลักษณะของเส้นขีดตัดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งไฟตรงนี้นะคะจะทำหน้าที่อยู่ สาม อย่างด้วยกันค่ะ เป็น Super Daylight ส่องสว่างในเวลากลางวันนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกัน ถัดมาในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ทำงานควบคู่กันอยู่ในโคมเดียวกันนะอ่าตัวนี้ทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกัน และแปลกใหม่เลยเพิ่มเติมโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลเลยในส่วนของกระจังหน้าช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ดีไซน์มาใหม่ล่าสุดนะคะ สังเกตเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ส่วนโค้งมนนะคะ จะโค้งมนด้านบนและมีการตัดด้านล่างนะคะ แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ในส่วนของกระจังหน้าสองชั้นขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้นะคะนะอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองถามว่าในส่วนของชิ้นงานกระจังหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นสี เทานะคะ เป็นเทาตะกั่วนั่นเองนะ แล้วก็ดีไซน์ช่องระบายอากาศ
อีซูซุอุดรธานีและ
มีขนาดใหญ่แบบนี้ดีไซน์ใหม่นะ มีลักษณะเป็นกะเป็นรังผึ้งด้วยนะคะมาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุโครเมียมที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์ อีซูซุโครเมียมตรงนี้เขามีการทำสัญลักษณ์ให้แลดูแบบน้อยลงหรือเล็กลงนั่นเองนะคะ ก็ทำ ลักษณะของการ ที่ตัวหนังสือเล็กลงจะทำให้ body รถของเราอะดูใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะถัดมาในส่วนของกันชนหน้านะคะกันชนหน้าตรงนี้นะคะ ออกแบบมาใหม่ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ มุมนี้นะคะน้องยุ้ย <laughs> มุมนี้อ่ะมุมนี้ดูช่องระบายอากาศด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะดีไซน์มาใหม่ Air Curtain ซึ่งก่อนหน้านี้ในส่วนของระบบ Air Curtain นะคะ จะมีในส่วนของตัว อีซูซุ ดีแม็ก นะคะ แต่ตอนนี้เอามาใช้ในส่วนของ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ ตัวใหม่ล่าสุดของเราแล้วนะคะ ซึ่งดีไซน์ด้านหน้าใหม่เส้นสายลวดลายดูเข้มขึ้น คมขึ้น หล่อมากกว่าเดิมนะคะ ถึงแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่นธรรมดานะคะ ก็ถือว่าหล่อมากๆกันเลยทีเดียวนะถัดมาค่ะ มามองมุมด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ในส่วนของล้อแม็กรุ่น body สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าจัดมาใหม่มากๆเลยค่ะ ตัวนี้ดีไซน์ใหม่ขออนุญาตซูมนะคะ ตัวนี้ตัว Ultimate ตัวท็อปสุดนะคะ ก็จะเป็นขอบ ยี่สิบ อลูมิเนียมอลลอยสี two-tone ค่ะ ในส่วนของยางตัวนี้ยังคงรับด้วยยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ทับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะอ่า โอเคนะคะ ในส่วนของช่วงล่างยังคงเป็นช่วงล่างเดิมอยู่นะคะสำหรับ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า นะคะ เรามาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะคะในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็ตกแต่งแซมเลสก็คือถือว่าก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะด้านหลังตรงนี้ค่ะไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังดีไซน์ใหม่นะคะมีการเล่นเส้นสายลวดลายลากยาวตั้งแต่ด้านซ้ายจรดด้านขวาเลยนะคะตัวนี้ ทำให้บอดี้รถของเราดูใหญ่ขึ้นยาวขึ้นไฟท้ายก็เช่นกันในส่วนของโคมไฟท้ายลากยาวตั้งแต่ซ้าย จรดขวาเลยนะคะถือว่า โดดเด่นและสวยงามจริงๆและดูดูหราสมคำล่ำลือสำหรับ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ มากๆ แล้วก็มาดูในส่วนของโลโก้ อีซูซุ โครเมียมนะคะตัวนี้ถ้าเป็นตัวรุ่นเดิมนะคะมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านี้ถ้าเป็นรุ่น สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ขนาดเล็กลงนะคะก็คืออย่างที่ว่านั่นแหละค่ะในส่วนของโลโก้ อีซูซุ ที่มีขนาดเล็กลงจะทำให้บอดี้ของรถนะคะดูใหญ่ขึ้น แล้วก็เอออีกส่วนหนึ่งค่ะ <laughs> ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ตรงนี้ก็จะดีไซน์ใหม่สำหรับรุ่นมาตรฐานตรงนี้จะเป็นในส่วนของสีเมทัลลิกหรือสีดำ piano black แบบนี้เลยก็ถือว่าทำให้รถ มิวเอ็กซ์ ของเราดูหรูหราใหญ่ขึ้นแล้วก็บึกบึนขึ้นด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของด้านในนะคะสำหรับ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า เมื่อเปิดมาด้านในนะคะรุ่นนี้ในส่วนของดีไซน์ของเบาะจะคุมโทนเป็นโทนสีเบจนะคะหรือว่าสีครีมบ้านเราเรียกง่ายๆเป็นสีครีมนะคะก็ในส่วนของที่พักแขนตรงนี้นะคะเขาจะมีการหุ้มหนังนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเดินด้ายจะมีการเดินด้ายที่เป็นด้ายสีครีมด้วยนะคะแล้วก็ลักษณะคอนโซลการตกแต่งด้านข้างจะตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black นะคะก็ให้อารมณ์ความหรูหราและลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะตัวนี้นะคะอ่ามาดูในส่วนของดีไซน์ของเบาะนิดนึงค่ะตากล้องแผ่นลวดลายของอ่าเบาะเรานิดนึงนะคะตัวนี้เส้นสายลวดลายใหม่นะคะก็ยังคงมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะคะเป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะตัวนี้นะอ่าแล้วก็ พวงมาลัยถ้ามองเผินๆก็คือเหมือนเดิมนะคะในส่วนของหุ้มหนังแต่ปรับเปลี่ยนมาใหม่ในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะคะตัวนี้พวงมาลัยเบามากกว่าเดิมเมื่อกี้ไปทดลองขับมาแล้วนะคะ confirm ค่ะแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องในเรื่องของนะคะระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส นะสำหรับ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า เพิ่มเติมระบบ เอ ดี เอ เอส อ่ะพาลูกแพนรวมไปเลย ในส่วนของระบบ เอ ดี เอ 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 เพิ่มมาอีกห้าระบบนั่นเองนะคะตัวนี้ก็ในส่วนของ เอ ดี เอ เอ เดิมเขาจะมีอยู่ที่ สิบสองระบบนะคะเพิ่มมาอีกห้าระบบก็รวมกันเป็นอยู่ที่
ขอเป็นอีซูซุแสงโสมมาก่อนแล้วก็อีซูซุสุวรรณภูมินะคะ
สิบเจ็ดระบบนั่นเองนะคะ เพิ่มมาในส่วนของระบบควบคุมรถไม่ให้ออกนอกเลนนะคะแล้วก็ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนในสถานการณ์ฉุกเฉินนะแล้วก็ ระบบ ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะระบบช่วยควบคุมทิศทางของรถรอบ รอบคันนะคะแล้วก็ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินั่นเองสำหรับระบบ เอ ดี เอ เอ ที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะคะก็มีความกว้างขวางอ ขออนุญาตค่ะน้องยุ้ยแพนในส่วนของตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นจุดเสียบปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบวัตต์นะคะแต่ตัวใหม่นี้เขามีการตัดปลั๊กไฟออกไปค่ะแต่ ก็ทำเป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์แบบนี้ให้นะคะแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้ถึงสองจุดกันเลยทีเดียวนะ ก็คือภาพรวมแล้วในส่วนของตัวใหม่ สองพันยี่สิบ ในรุ่นมาตรฐานก็ เพิ่มเติมมาโดยคร่าวๆประมาณนี้นะคะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทักหาเซลล์ปีใหม่อีซูซุได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าที่นึงค่ะบ๊ายบาย